ได้ทุกอย่างได้ทุกชิ้นส่วนเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมด มันกรอบครัสบางๆเบาๆส่วนผสมที่ลงตัวคุณผู้ชม ข้าวดีกินกับอะไรก็อร่อยคุณผู้ชมอืม สวัสดีครับพบกับรายการร้านไม่ลับไปกับเชฟรายการที่จะพาทุกท่านไปอิ่มอร่อยกับร้านที่ไม่ลับตามแบบฉบับของเชฟเลยนะครับแล้วแน่นอนครับวันนี้ก็อยู่กับเชฟกอล์ฟสัญญาธาดาธนวงศ์อีกแล้วครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่ปากเกร็ดครับแล้วฝั่งตรงข้ามของผมตรงนี้ก็คือเกาะเกร็ดนั่นเองคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นอยู่แลนด์มาร์คนั่นก็คือวัดเจดีย์เอียงนั่นเองครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวทริปเดทสายบุญที่ผมชอบพาภรรยามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันนะฮะ ชาติหน้าจะได้เกิดมาคู่กันอีกนะฮะหลังจากพาคุณภรรยาทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนต้องพากันไปเดทสักนิดนึงฮะซึ่งแน่นอนในย่านปากเกร็ดเนี่ยโอ้โหของกินของอร่อยเพียบเลยแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดทกับผมครับ เอาคุณผู้ชมแล้วเราก็มาถึงร้านแรกของเราในวันนี้แล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมีนายเนื้อแฮ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีแฮ่ <laughs> ร้านนี้นะครับจุดเด่นเขาอยู่ที่เนื้อชิ้นโตๆตุ๋นมานุ่มๆกลิ่นหอมๆยาวไกลไปถึงวัดเลยทีเดียวผมมักจะพาคุณศรีภรรยาของผมเนี่ยมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก่อนที่จะไปทำบุญทุกๆ ครั้งเลยแหละครับส่วนจะอร่อยอย่างที่ผมว่าไหมนะฮะตามผมมาชิมกันเลยครับ คุณแพทสวัสดีครับนี่นะเจ้าของร้านคนสวยของเรานะครับคุณแพทครับร้านเนี่ยทำไมถึงมาเปิดอยู่ตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นไงบ้างครับมีตังค์อ่ะอยากลงทุนบ้านอยู่แถวนี้
สวัสดีค่ะ บ้านอยู่แถวนี้ <laughs> บ้านอยู่แถวนี้
ก็เลย อ่า
ใช
ครั่บอ่าแล้วทำไมถึงเลือกเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
เออ เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากก็เลยเลือกที่จะเปิดมีอะไรมาให้ผมชิมบ้างครับ
ใช่ นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวหมก แล้วก็เครื่องเทศของเราก็อารมณ์ feel อินเดียเลยใช่ค่ะ
อืม ครับเป็นข้าวหมกนะครับแล้วที่เหลือมีอะไรบ้างครับตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นเกาเหลา
ครับ
รวมก็คือเราใส่เครื่องใน
อืม ครับ
เนื้อตุ๋นเอ็นทุกๆอย่างใช่ม้ามปอดตุ๋นข้ามวัน
อืม ครับ ครับคือเรียกได้ว่า ครบเครื่อง
ถูกต้องค่ะ
ตุ๋นข้ามวันเลยตุ๋นเมื่อวานกินวันนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่มแน่นอนนะครับและตรงนี้ล่ะฮะ
ถูกต้อง ตรงนี้จะเป็นเนื้อวากิวทอดค่ะ
เฮ้ยเอาเนื้อวากิวมาทอด
ใช่
อันนี้ต้องตากแดดไหม
เอาไม่ตาก
ไม่ตากเหรออันนี้ไม่ใช่แดดเดียวนะ
ใช่ ไม่แดดเดียว
ไม่แดดเดียว
เหมือนเราหมักไว้อะค่ะ
หมักอ่าหมักเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นมาทอดเลย
ใช่ ถูกต้อง
อ่าครับแล้วตรงนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวรวมก็จะแปดสิบบาทได้เยอะแบบนี้เลย
ครับ อ่า โอ้นี่คือผู้ชายคนหนึ่งกินอิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ อิ่มแล้ว
แล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านเราเนี่ยต่างจากร้านอื่นยังไงครับคุณแพทครับ
ส่วนผสมของเราอ่ะก็คือใช้เครื่องตุ๋นยาจีนทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็มีคุณภาพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ แล้วตัวเนื้อของเราเราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่มาก
อ่า
ใช่ เพราะว่าสิ่ง signature ของเราคือชิ้นใหญ่ทุกอย่างต้องใหญ่
ครับ
ลูกค้าจะได้กินแบบเต็มปากเต็มคำ
เออ นี่นะแล้วเมื่อกี้แอบไปชะเง้อดูในหม้อเขาตุ๋นทั้งชิ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาหั่นนะโอเคฮะเรียบร้อยครบถ้วนถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมสักนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะฮะโอเคครับเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับผู้ชมกำลังจะไปทำบุญนะครับเช้าๆแบบนี้นะอะไรจะดีไปกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใช่ไหมฮะเอามาชิมสักนิดหนึ่งครับผมนะฮะ เจ้าของร้านเขา present เลยนะนี่โหว่าชิ้นใหญ่ให้เยอะ คือเรียกได้ว่าบอกเถอะอยากจะกินชิ้นไหน ในตัววัวเนี่ยมาหมด ซิมเบิงนะคุณผู้ชม ขอเริ่มจากเนื้อก่อนเลยดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องกินเนื้อนะเครื่องในเดี๋ยวว่ากันทีหลังนะครับนี่ไปครับ นุ่มลวกมาแบบสุกพอดีเนื้อคุณภาพดีนะคุณผู้ชมนะการันตีคุณภาพเนื้อแน่นอนนะครับม้าม หรือคนจะเรียกว่าตับเหล็กก็ได้นี่นะครับไปครับ มีความมันๆหนึบๆแล้วกลิ่นเนี่ยจะมีแบบความเป็นเหล็กๆนิดๆ iron iron นะเป็นแบบเลือดๆเคี้ยวสนุกหอมอร่อยครับอันนี้ทีเด็ด น่องลายกรุบกรอบลวกมาพอดี แต่ว่าร้านนี้นี่เขาตัวจริงเรื่องเนื้อนะ ได้ทุกอย่างได้ทุกชิ้นส่วนเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดไส้อ่อนอันนี้ก็ของโปรด เอ็ม วี พี ไส้เขานะ ล้างมาสะอาดแล้วตุ๋นนะนุ่ม น้ำซุปเข้าไปในไส้ กินเข้าไปปุ๊บกัดแตกโป๊ะในปาก หวานหอมอร่อยคุณผู้ชม มาถึงก๋วยเตี๋ยวมั่งจริงๆเนี่ยในเกาเหลาหม้อไฟนี่มันมีครบทุกอย่างนะนี่มาดูที่เส้นเขาครับนี่นะฮะเออลวกมาอย่างดีเอาชิมเส้นก่อนเพราะเราชิมเนื้อเยอะแล้วนะฮะมาครับ ซุปหอมมาก หวาน หวานเนื้อมันหวานแบบเนื้อเขาตุ๋นข้ามวันนะเพราะฉะนั้นความหวานของเนื้อนี่อยู่ในน้ำซุปหมดแล้วมันดูดกลับเข้าไปในเส้นโอ้โห ส่วนอันนี้ฮะลูกชิ้นครับ นุ่มเด้งนุ่มเด้งโอ้โหผมดูเอ็นเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องเคี้ยวรสชาติดีเส้นดีน้ำซุปเลิศเครื่องในสะอาดทุกอย่างเนื้อนี่ตุ๋นมาอย่างนุ่มแล้วไอ้ส่วนที่เนื้อต้องลวกก็สดกรอบลวกมาพอดีคือทุกอย่างแม่งแบบเป๊ะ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 โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงละมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบมันถูกไปทุกสัดส่วนและที่นี่นี่ที่สำคัญจุดขายที่เขาโชว์เลยคือชิ้นมันใหญ่เนี่ยดูในม้ามหั่นมาแบบชิ้นใหญ่ๆไส้เส้ยหั่นชิ้นใหญ่แต่เห็นตรงนี้เนี่ยคือหั่นมาแล้วนะถ้าคุณผู้ชมไปดูในหม้อนะเขาตุ๋นทั้งชิ้นลงทุนกับเวลาในการทำไม่มีการเร่งนะ ทำให้ตัวความหวานของเนื้อเนี่ย ตัวเนื้อเนื้อตุ๋นเองเนี่ยมันออกมาในน้ำซุปแล้วก็ไปตุ๋นเข้ากับพวกเครื่องเทศหอมๆแล้วก็ตัวเครื่องในซึ่งใช้ตุ๋นเวลานานๆยาวๆเนี่ยมันจะให้ความละมุนความนุ่มความเข้าเนื้อความอู้ดีงามไปหมดนะฮะถ้าเร่งไฟถ้าเราใช้ไฟแรงในการตุ๋นเนี่ยโดยที่ไม่ใช้เวลาให้เขาเนี่ยมันอาจจะได้ texture ที่มันเละ นะเพราะฉะนั้นการที่ใช้พวกหม้ออัดแรงดันอะไรเงี้ยหนึ่งคือมันจะทำให้เราได้พอชั่นน้อยเนาะทำขายแบบนี้จะไม่ได้มันต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ใช้เวลาตุ๋นนานๆดูกระทะกระทะยักษ์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างความหอม aromatic เนี่ยอยู่เข้าไปในน้ำซุปได้ทั้งความหอมแล้วก็ความหวานอยู่ในน้ำซุปอันนี้เลยทีเดียวครับมาถึงจานต่อไปคุณผู้ชมตรงนี้นี่เห็นหน้าตาอย่างนี้อย่านึกว่าเนื้อแดดเดียวนะนี่เนื้อวากิวทอดนะครับเออไม่มีความธรรมดาอยู่แล้วนี่เนื้อก็ต้องใช้เนื้อวากิวนะเดี๋ยวมาชิมกันครับไม่ต้องจิ้มคอนเซ็ปต์ผมคือเรากินรสชาติเนื้อแท้ๆกับสิ่งที่เขาหมักมาครับแต่ครับ อืมดูหน้าตาภายนอกเขานะ นึกว่าเนื้อแดดเดียวใช่ไหมเพราะเขามีความครัชข้างในนุ่มมาก ชุ่มฉ่ำสุดๆเพราะว่าตัวเนื้อเขาเนี่ยเอาไปหมักมาแล้วก็ได้รสชาติความหวานของเครื่องหมักแล้วก็รสชาติความหวานของเนื้อและก็มีความชุ่มฉ่ำในตัวเนื้อด้วยเทคนิคในการทอดเนื้อนะคุณผู้ชมหลังจากเราหมักแล้วนะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเอามาผึ่งให้เขาให้แห้งสักนิดหนึ่งเราจะทอดแล้วเราจะได้ครัสแบบนี้กรอบๆนะครับไม่ใช่เอาไปตากแดดนะเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อเราหมักเอาไว้เนี่ยแล้วเอาขึ้นมาแบบเปียกๆแล้วเราโยนลงกระทะเลยเนี่ยมันอาจจะกรอบยากนิดหนึ่งถ้าเราวางผึ่งให้เขามีความตึงๆผิวสักหน่อยนึงแล้วค่อยลงทอดน้ำมันร้อนๆนะไม่ต้องทอดนานเลยครับผิวข้างนอกเขาจะกรอบเป็นครัสแบบนี้ส่วนข้างในก็ยังคงความชุ่มฉ่ำอยู่นั่นเองครับมาครับคุณผู้ชมแล้วก็มาถึงจานที่สามโอ้โหร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมฮะแต่เขาก็มีทีเด็ดอยู่ที่ข้าวหมกอีกเช่นเดียวกันจานนี้นะฮะคือข้าวหมกรวมคุณผู้ชมรวมอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับนี่เป็นข้าวหมกไก่ครับนี่เป็นเนื้อตุ๋นนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไก่ทอดนี่เดี๋ยวผมตักให้ดูนะมันซ่อนอยู่ข้างหลังไก่ทอดมาทั้งชิ้นเลยนะเป็นส่วนสะโพกทอดแบบนี้นะคุณผู้ชมมาชิมกันครับ อืม คุณผู้ชมข้าวหมกทีเด็ดไม่แพ้กันเลยทีเดียวเนื้อนี่ตุ๋นมานุ่มๆเลยนะและใช้ส่วนนี่ มีมันแทรกนี่อยากจะโชว์ นี่นะครับโอ้โห นุ่มมากแล้วหอมเครื่องเทศมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูถ้ามาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีแล้วเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะเทคนิคของทางร้านเขานะเห็นเขาบอกว่าเขาหุงข้าวแยกกับไก่นะคุณผู้ชมปกติเนี่ยชื่อข้าวหมกไก่อย่างเงี้ยก็คือเขาเอาไก่ไปหมกใต้ข้าวถูกไหมฮะแต่ที่นี่เนี่ยเขาเป็นเมนูที่แบบว่ามีหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแยกหมดเลยหุงข้าวแยกนะครับแล้วก็ค่อยมา top ด้วยเนื้อ top ด้วยไก่อบนะครับเนื้ออบไก่อบแล้วก็มีไก่ทอดเพิ่มความกรุบกรอบสไตล์คนไทยด้วยทีเดียว อ่ะแล้วก็ผ่านไปแล้วนะคุณผู้ชมกับมื้อเช้าดีๆแบบนี้แต่ทริปเดทของผมแน่นอนยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับต้องพาคุณภรรยาเนี่ยไปเติมความหวานสักนิดนึงนะฮะส่วนจะเป็นร้านไหนร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ อ่ะแล้วมาถึงร้านที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมร้านเฮียอุ่นนมนั่นเองครับโอ้โห ห้ามออกเสียงผิดเลยนะครับร้านนี้เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ครับคุณผู้ชมนะร้านนี้เนี่ยนมนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าเฮียอุ่นนมนมสดแท้ๆไม่มีนมผงอย่างแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยขนมปังหอมกรุ่นจากเตาทุกวันทำเองซะด้วยจะอร่อยแค่ไหนตามเข้าไปดูกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โห แหม
ครับ
คอแห้ง
ครับ
อยากจะกินชาสักนิดนึง
ได้ครับ
เหมือนเดิมเลย
ได้ครับเป็นชาพม่าเหมือนเดิมนะครับผม
อ่า ถูกต้องฮะแล้วก็แบบอยากกินขนมหวานๆสักหน่อยเพราะเมื่อกี้กินแบบของคาวมาอยากจะล้างปากสักหน่อยฮะ
ได้ครับ ได้ครับ
มีอะไรแบบแนะนำหน่อยครับ
เป็นคัตตะชาไทยดีกว่าครับอ่าได้โทนชาเหมือนกัน
อ่ามาครับจัดมา ครับผมฮะอ่าคุณผู้ชมนี่ครับเราอยู่กับเฮียอัดนะเจ้าของร้านเฮียอุ่นนมนั่นเองนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเฮียครับสวัสดีครับนี่ร้านนี้ตั้งอยู่นี้นานยังครับเฮีย
ได้ครับผม สวัสดีครับผม อ่า ถ้าเปิดตรงนี้ประมาณ สองสาม ปีแล้วครับแต่ว่าเคยไปเปิดตรง
สองสามปีแล้ว
อ่า เส้นชัยพฤกษ์
ครับ
สอง ปี
อ่า แล้วย้ายมาตรงนี้นะ
ครับ ย้ายมาตรงนี้ครับ
เออแล้วตอนตอนแรกเนี่ยเฮียคิดไงที่จะมาทำร้านนมเนี่ยครับ
เป็นคนชอบกินนมก่อนนอนครับ
ไอ้ผมก็ชอบกินนมก่อนนอน
อาใช่กินแล้วนอนหลับสบาย เราก็เลยอยากจะลองทำเป็นสไตล์ของเราดูครับผม
อ่ะใช่ ครับ
ใช
อืม่ที่นี่นี่ใช้นมสดแท้ๆไม่มีนมผงเลยแม้แต่นิดเดียวนะอืมครับ
นมสดแท้จากราชบุรีครับ ไม่ครับผมใช่ครับผม
แล้วขนมอย่างอื่นล่ะครับ
อย่างขนมปังนี่เราก็ทำเองครับผม เราปั้นเองกับมือเลยครับใช่
แล้วฮะ เฮียอาจเป็นคนทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าอุ่นเสร็จปุ๊บก็เข้าร้านเลยเพราะฉะนั้นขนมปังทุกชิ้นที่เสิร์ฟในร้านเนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อเช้านี้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ มีส่วนครับผม
โอ้นี่คุณผู้ชม passion มันต่างกันตรงนี้นะ ของสดๆใหม่ๆยังไงก็อร่อยอย่างแน่นอนอื้อหือสุดยอดเลย
ครับ
เฮียครับ มาถึงเมนูที่ผมชอบดื่มที่เฮียแนะนำเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับผม
ชาพม่ามันเป็นยังไงครับ
ชาพม่าจริง ๆ มันเป็นชาดำอัสสัมครับผมพอดีว่าเมื่อก่อนเคยทำงานทางเหนือแล้วชอบกินมาก
ครับครับ
ก็เลยเปิดร้านก็เลยเอามาขาย
ครับ
ใช่ครับ ปกติกินประจำอยู่แล้วด้วย
ครับปกติก็ดื่มทุกวันทุกเช้าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ๆ ดื่มเองอยู่แล้วครับ แล้วพอเปิดร้านก็เลยนำมาขาย
จุดเด่นของชาพม่ามันอยู่ตรงไหนครับที่ที่ทำให้เฮียชอบเนี่ย
มันเป็นความกลมกล่อมครับ แล้วของเรา อ่า เป็นผงชาใส่นมเลย ไม่มีน้ำเป็นส่วนผสม มันก็จะมีความเข้มข้นของนมของชา
ครับ อ๋อ
ได้เต็มที่ครับครับ
ส่วนตัวชานี่จะเป็นความหอมกลมกล่อมเนาะ
ใช่ครับผม
และส่วนตัวขนมปังครับทำไมไม่รับเข้ามาง่ายๆมันจะมาปั้นเองทำไมยากนะขนมปังเนี่ยทำ
เรา ช ชอบทำขนมอยู่แล้วเป็นสูตรของทางร้านมันจะได้แบบมีความนุ่ม
ครับ ครับ
มีความแห้ง มีความกรอบที่เราต้องการ
ครับ
สื่อออกมาครับทำเอง
อ๋อ
เพราะรับมามันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ
ครับแล้วส่วนตัวไส้ล่ะครับ
ผสมขึ้นมาใหม่ อย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ คุยแล้วเนี่ยรู้ได้เลยว่าเป็นคนที่แบบมี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็สิ่งที่ตัวเองขายแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามาได้เลยเชื่อว่าจะต้องสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเฮียอัดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับโอ้นี่มาแล้วดูด้วยตาก็รู้แล้วว่ากรอบไปเดี๋ยวไปชิมกันแล้วนี่ครับชาพม่าที่ว่าอยู่ตรงนี้เลยนะฮะไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกินกันครับมาคุณผู้ชมนี่ชาพม่าหอมนัวนมสดนมโคแท้ๆตัวชานี่นะนุ่มละมุนจริงๆคุณผู้ชมกลิ่นหอมมันจะมีแบบเครื่องเทศนิดๆเออซึ่งหอมแล้วก็แบบมีเสน่ห์มากๆเลยครับนี่เป็นเสน่ห์ของชาอัสสัมเนาะเทคนิคการชงชาพม่าให้หอมอร่อยกลมกล่อมแบบนี้นะฮะเราอย่าใช้น้ำร้อนคุณผู้ชมเราใช้นมร้อนเลยเอาชาเนี่ยผงชาหรือใบชาของเราเนี่ยนะชงด้วยนมร้อนๆอุ่นๆราดลงไปแล้วก็กรองเขาออกมาก็จะได้
ครับ
ตัวชาพม่าที่มีความเข้มข้นหอมมันแบบนี้ครับ ถ้าเราไปใช้น้ำร้อนชงแล้วค่อยไปเติมนมเนี่ย มันจะไม่ได้ความหอมมันนัวอร่อยแบบนี้นะฮะ นี่คือเทคนิคการชงชาพม่าหรือชาอัสสัมครับ นมเนี่ยต้องร้อน แปดสิบ องศาด้วยนะฮะในการชงชาเพื่อที่จะให้กลิ่นอโรมาติกของชาเนี่ยเขาออกมาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนำไปใช้กันได้เลยครับ มาแล้วก็มาถึงอันนี้นะฮะขนมปังไส้คัสตาร์ดชาไทยขนมปังทำเอง ความกรอบความ crust ของขนมปังนี่ต้องยอมนะ ยังไม่ต้องไปถึงไส้เลยนะ น้อยร้านมากแล้วกัน ผมพูดว่าอย่างนี้ที่จะทำขนมปังเองนะคุณผู้ชม ไส้เนี่ยอาจบอกกันตรงนี้ว่ามันยังทำง่ายนะ ไม่ได้ยากมากแต่ขนมปังนี่นะโอ้โห จะได้แบบนี้นี่ต้องอาศัยความอุตสาหะวิริยะไปครับ มันกรอบ crust บางๆเบาๆไส้ไม่ได้หวานแบบหวาน แหลมปี๊ดอย่างเงี้ยหวานกลมๆหวานนวลๆ ส่วนผสมที่ลงตัวคุณผู้ชมคัสตาร์ดชาไทยดื่มคู่กับชาพม่า รักใคร่ปองดองนะฮะส่วนตัวขนมปังนี่เฮียเขาทำเองเพราะฉะนั้นสูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ยเฮียเขาไม่บอกผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมบอกที่ผมรู้ก็คือวิธีการปิ้งคุณผู้ชมขนมปังถ้าเราเอาเข้าเตาอบเราก็ได้ความกรอบ crust เหมือนกันแต่เราจะไม่ได้กลิ่น smoky ไม่ได้ความ burn burn เกรียมๆแบบนี้ที่เป็นเสน่ห์แต่พอเราอยู่ห้องแอร์แบบนี้ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมใช้เตาไฟฟ้าได้ที่เป็นลักษณะขดลวดเหล็กนะปิ้งขนมปังก็สักนิดนึง เพื่อให้ได้ความเนี่ยเกรียมๆหอมๆกรอบนอกนุ่มในก็จะได้ขนมปังที่มี texture ที่มีเสน่ห์แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมแหมไทยกับพม่าจับมือร่วมกันผสมผสานกลมเกลียวกันเป็นอย่างดีอยู่ในท้องของผมแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้เนี่ยมีความสุขอิ่มเอมมากพร้อมที่จะไปกินอาหารคาวต่อแล้วล่ะครับแหมตามสไตล์ของเรานะฮะคาวต่อหวานหวานตบคาวไม่จบไม่สิ้นกันครับวันนี้ยังไม่จบอย่างแน่นอนกับทริปเดทสายบุญของผมส่วนร้านต่อไปจะเป็นอะไรนั้นตามผมมาเลยครับ <laughs> นะฮะก็มาถึงร้านสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมร้านบ้านเอกเขนกนั่นเองครับร้านนี้เนี่ยฮะอยู่ใกล้กับเกาะเกร็ดมากๆเลยเป็นการปิดทริปเดทสายบุญของผมกับภรรยาในทุกๆ ครั้งเลยแหละครับเพราะว่าเกาะเกร็ดอยู่ใกล้แค่นี้ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินข้าวต่อกันที่นี่เลยฮะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยซึ่งมีเมนูหลากหลายเลยทีเดียวที่สำคัญสำหรับใครที่มีลูกมีหลานนี่เขามีสนามเด็กเล่นให้หนูๆน้องๆเล่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นร้านที่เหมาะกับครอบครัวมากๆเลยครับส่วนอาหารของเขาโอ้โห มีมากมายหลากหลายรสชาติอร่อยจัดจ้านแต่ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดคุณผู้ชมของเขาอยู่ที่ข้าวครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยครับว่าร้านเขาเนี่ยใช้ข้าวอะไรแล้วจะอร่อยขนาดไหนตามมาเลยครับ เอาคุณผู้ชมเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ร้านบ้านเอกเขนกและนี่ก็คือเจ้าของร้านครับพี่การสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่การครับเล่าที่มาที่ไปของร้านบ้านเอกเขนกให้เราฟังหน่อยครับ
เป็นร้านแรกของถนนชัยพฤกษ์เมื่อสิบแปด
ครับ
ปีที่แล้ว ถนนตัด
ครับ
มีแต่ท้องนา
ครับ
เราก็เสี่ยงมาเปิดเลย
เปิดร้านเลยโอ้นะ
เขาขับรถมาเขานึกว่าเป็นร้านอาหารธรรมดา
ครับ ครับ
พอเข้ามาเห็นบรรยากาศ
พอเข้ามาปุ๊บ เฮ้ยนี่มันสวนอาหารนี่นะ
ครับทีนี้ก็เลยใช่ครับ
เออบรรยากาศดีเลยนะครับมีอะไรมาให้ผมชิมบ้างครับ
ปลากระพงเอกเขนกครับ ก็คือใช้ปลาสด
ครับ
แล้วก็ทอดให้กรอบ
ครับ
กรอบนอกนุ่มในครับ แล้วก็เสิร์ฟกับ
เออส่วน น้ำยำ
ยำผลไม้
ยำผลไม้นี่ดูแปลกตามากเพราะมีทั้งฝรั่งมีมะม่วงไหมฮะมีสับปะรดเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับแอปเปิลด้วย
แล้วก็มีมะนาวเป็นชิ้นๆเลยแอปเปิลด้วยนะแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วครับคุณผู้ชมมาตรงนี้ข้างหน้านี้เลยดีกว่าโอ้โหข้นคลักเลยปลาลอยเป็นแพเลยอันนี้อะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ แกงส้มชะอมปลาสลิด โดยปกติลูกค้าชอบสองแบบ
อ๋อ ครับ
ถ้าท่านที่ทานกรอบ
ครับ ครับ
เขาจะแยกปลาสลิดไว้ข้างนอก
เอ
นะครับแต่ว่าในบางท่านก็ชอบให้ใส่เลย
อครับ texture มันแค่นุ่มๆหนึบๆแต่ว่าฉ่ำๆกัดเข้าไปแล้วปี๊ดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมาถึงตรงนี้สีสันสวยงามมากฟูกรอบเลยนี่อะไรครับ
ครับ อันนี้ เป็นพริกขิงปลาดุกฟูครับ
ครับ
เป็นเอกลักษณ์คือต้องแห้ง
ครับ
แห้งแล้วทานแล้วต้องไม่เลี่ยน
ครับเรียกได้ว่าเมนูนี้จะบอกเป็น
ครับ
signature ของร้านนี้ได้เลยไหม
ใช่ครับได้อยู่นะครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงจานนี้ครับพี่การนี่อะไรเนี่ยโอ้โหหน้าตาดูแบบสดชื่นสดใสเลยสีเขียว
กุ้งดอกขจรผัดพริกกระเทียมครับ ต้องแบบต้องแห้ง แล้วก็คั่วให้มีกลิ่นหอมกระทะนิดๆ
อืม ครับ อืมเอ
ให้แบบพริกกระเทียมแห้งๆเข้าเนื้ออย่างเงี้ยครับ
อ ครับ อืม
พอทานเข้าไปอาจจะติดมีรสชาติจัดนิดนึงครับผม
ครับ เอองานฝีมือนะผัดผักแห้งๆแบบนี้นะเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวบอกเลยว่ารสชาติจะดีขนาดไหนแล้วนอกเหนือจากอาหารอร่อยๆกับข้าวทีเด็ดขนาดนี้แล้วอันนี้คืออะไรครับ
ครับ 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 อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นข้าวพนมรุ้งข้าวรุ้งทองใหม่
อืม
ในครั้งแรก
ครับ
ทางร้านน่ะ
อ่า
ไม่ได้คัดสรรข้าว
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทานเอง
อืม
ผมก็ยอมรับว่าผมรู้สึกอึดอัด
อ่า
ผมก็คุยกับทีมครัวบอกว่า
ครับ
อะไรก็ตามอ่ะผมลงทุนกับข้าวก่อน
อืม ครับนี่นะ
ถ้าข้าวไม่อร่อยทานอะไรก็ไม่อร่อย
อ่ะใช่เพราะเราเป็นคนไทยเนาะ
ผมก็เลย
กับข้าว
หาเลยครับ หาเลย test test เป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบยี่ห้อ
เออ ครับ
แล้วผมก็ลงตัวกันเนี้ย
นี่
แล้วพอเวลาทานคือแบบ นุ่มหนึบ
เออ
หอมเนี่ยครับ
ครับ
แล้วถ้าสังเกตดีๆครับ
ครับ
ข้าวจะมีความหอมเหมือนหอมใบเตย
อืม
สังเกตดีๆ
เออ
ผมเปลี่ยนข้าวอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คือลูกค้ามาร้านเนี่ยถามบอกว่าเปลี่ยนพ่อครัวหรือเปล่า
ปึ๊บ เหรอ
ทำไมแบบอาหารอร่อยขึ้น
เอ้ยอย่างนั้นเลย
ผมผมเปล่าพ่อครัวผมสิบแปดปีคือชุดเดิม
ครับ นี่การันตีความอร่อยของข้าวพนมรุ้งรุ้งทองใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอยากจะชิมแล้วนะฮะยังไงเดี๋ยวตอนนี้ไม่รบกวนพี่การให้พี่การไปดูแลร้านดูแลลูกค้าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะชิมให้คุณผู้ชมดูครับขอบคุณนะครับพี่การครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับ
ไปเลยครับคุณผู้ชมชิมเลยฮะมากันที่จานแรกเลยนะเออหม้อแรกแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแกงส้ม ชะอมไข่ปลาสลิดเออกลิ่นหอมแบบสดชื่นเลยกินคู่กับข้าวพนมรุ้งไปครับ ปลาสลิดคุณผู้ชม ชิ้นพอดีคำแบบนี้นี่เลาะก้างมาให้เรียบร้อยนะครับ เข้มข้นตัวไข่ชะอมกับตัวปลาสลิดเนี่ยโอ้โหดูดซับน้ำแกงเข้าไปอย่างเต็มที่เลยเรียกได้ว่าอร่อยเข้มข้นทุกคำเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนแกงส้มแบบนี้ถ้าเรากินเปล่าๆมันจะจัดจ้านสักนิดนึงครับไม่ได้เลยต้องกินคู่ไปกับข้าวพนมรุ้งข้าวรุ้งทองใหม่ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมมีความเหนียวนุ่มหนึบและกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าเข้าไปกับตัวแกงส้มได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เคล็ดลับในการทำแกงส้มมั่งนะครับการที่ทำให้แกงส้มเนี่ยน้ำเขาเข้มข้นแบบนี้นะเชื่อว่าใครๆหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับก็คือการนำเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้อกุ้งนะฮะเอาไปนึ่งหรือไปต้มจนสุกแกะเอาแต่เนื้อแล้วโขลกผสมไปกับเครื่องแกงก่อนที่จะมาต้มนะครับก็จะทำให้น้ำแกงส้มของเราเนี่ยเข้มข้นนะฮะและแน่นอนแกงส้มมันต้องเปรี้ยวด้วยน้ำส้มมะขามเปียกครับแต่เคล็ดลับสุดท้ายตอนก่อนยกเสิร์ฟนะคุณผู้ชมบีบมะนาวสดลงไปสักนิดนึงเออมันจะให้ความเปรี้ยวเพิ่มมิติจากความเปรี้ยวกลมๆของตัวมะขามเปียกจะมีความเปรี้ยวแหลมสดชื่นของมะนาวตัดขึ้นมาทำให้เพิ่มอีกหนึ่งมิติของรสชาติแกงส้มแหละครับมาต่อที่เมนูนี้คุณผู้ชมผัดพริกขิงปลาดุกฟูโอ้โหสีสันสวยงามมาก อืมกรอบปรุงรสมากลมกล่อมขอบแห้งกลมกล่อมน้ำมันไม่เยิ้มอย่างที่พี่การบอกเลยทีเดียวนี่ถือเป็นจาน signature ตั้งแต่เปิดร้านจานนี้นี่อายุสิบแปดปีแล้วนะยังขายมาถึงทุกวันนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาผัดพริกขิงปลาดุกฟูแบบนี้นะกรอบๆหอมๆอย่างนี้กินคู่ไปกับข้าวนุ่มๆหนึบๆแถมมีความหอมหอมแล้วหอมอีกหอมใบมะกรูดหอมเครื่องเทศหอมข้าวหอมมะลิหอมใบเตยอ่อนๆโอ้ไม่รู้จะหอมไปถึงไหนนะครับแหมเข้ากันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน ข้าวดีกินกับอะไรก็อร่อยคุณผู้ชมอืม เคล็ดลับคุณผู้ชมในการทำผัดพริกขิงปลาดุกฟูเราไปกันที่การทำปลาดุกฟูก่อนเลยดีกว่านะฮะเลือกใช้ปลาดุกสดๆใหม่ๆคุณจะนึ่งคุณจะอบคุณจะต้มได้หมดนะฮะหรือจะย่างก็ยังได้เลยแกะเนื้อเขาออกมายีเขาให้ฟูๆนะตรงนี้คือเคล็ดลับเลยใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับผสมกับตัวเนื้อปลาแล้วตั้งน้ำมันในกระทะท่วมๆร้อนๆแล้วก็นำเนื้อปลาดุกที่เราสับแล้วยีแล้วผสมกับน้ำมันแล้วเนี่ยค่อยใส่ลงไปทอดในน้ำมันมันจะทำให้ตัวปลาดุกฟูเราเนี่ยไม่ติดกันเป็นก้อนแล้วมันจะกรอบทั่วแผ่นเลยทีเดียวและที่สำคัญอย่างหนึ่งตัวปลาดุกก่อนที่จะนำไปทอดซับให้เขาแห้งสักนิดนึงนะฮะไม่ใช่ปลาดุกแบบเปียกๆเพิ่งต้มขึ้นมาโอ้โหน้ำมันกระเด็นแย่เลยแบบนั้นก็จะไม่กรอบด้วยครับ มาถึงจานต่อไปคุณผู้ชมนี่นะฮะ ปลากระพงเอกเขนกนี่เป็นปลากระพงทอดนะแล้วแน่นอนต้องกินกับน้ำยำ signature ของร้านเป็นยำผลไม้ครับอกมาครับคุณผู้ชม โอ้โหกลิ่นหอมสดชื่นมากๆไปครับ ปลาสดมากโคตรสดทอดมาเนื้อหวานฉ่ำเห็นแบบนี้นะกรอบนอกนุ่มในจุซซี่สุดๆคุณผู้ชม signature เขายำผลไม้โอ้โห สดชื่นจัดจ้านมันเข้ากันดีกับของทอดเนื้อปลานุ่มๆหอมๆแบบนี้นะกินคู่ไปกับน้ำยำที่สดชื่นแบบนี้โอ้โห แล้วที่สำคัญที่สุดนี่เลยข้าวพนมรุ้งข้าวหอมๆนุ่มหนึบเหนียวแบบนี้นะกินคู่ไปกับปลากระพงกรอบๆสดๆน้ำยำจัดจ้านอธิบายไปน้ำลายยังแตกอยู่ในปากอ่ะกินให้ดูอีกคำก็แล้วกันครับ เคล็ดลับในการทอดปลาบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดปลาต้องสดครับเอามาล้างให้สะอาดใช้เกลือขัดเมือกเขาออกให้หมดนะครับขอดเกล็ดควักไส้ให้เป็นอย่างดี fillet นี่ fillet แบบนี้เลยหั่นออกมาเป็นชิ้นๆฉลับฉลับตามใจชอบให้ชิ้นพอดีคำก่อนนำลงทอดตบแป้งแห้งสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็น้ำมันร้อนๆน้ำมันใหม่ๆร้อนจัดๆนะครับใส่ปลาลงไปเลยไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปแตะต้องเขาปล่อยให้เขาค่อยๆสุกแล้วก็ลอยขึ้นมาเองก็จะได้ปลาเหลืองกรอบแบบนี้ที่สำคัญปลาต้องสดน้ำมันต้องใหม่นะครับแล้วก็อุณหภูมิจะต้องได้นั่นเองนะฮะอย่าไปกวนมันเยอะๆเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นแพแล้วก็จะได้ปลากระพงทอดเป็นชิ้นๆกรอบอร่อยแบบนี้ครับ เมนูสุดท้ายครับคุณผู้ชมกุ้งดอกขจรผัดพริกกระเทียมนี่โอ้โห บอกได้เลยว่าหน้าตาแตกต่างจากผัดกุ้งที่อื่นผัดมาแห้งแล้วเชื่อว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอนเพราะดูด้วยตาเนี่ยมีทั้งพริกมีทั้งกระเทียมอยู่ในนี้ครบเครื่องอย่างแน่นอนโอ้โหไปสิครับ อือหือนี่ดอกขจรนี่หอมกระเทียมมากผัดมาจัดจ้านกุ้งสดหวานเด้งเลยครับโอ้โหปรุงรสมาเข้มข้นแบบนี้นี่เลยฮะโอ้โหต้องกินกับข้าวด้วยนะฮะ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเปลี่ยนข้าวแล้วลูกค้าถึงเยอะอืม อืม คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับในการทำดอกขจรผัดหรือจะต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกดอกที่เขาตุมๆหรือไม่ก็เพิ่งบานนิดเดียวนะอย่าเลือกแบบบานอะแหล่งแฉ่งนะมันจะไม่กรอบนะครับก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำเย็นหรือแช่ตู้เย็นให้เขากรอบๆเด้งๆแล้วก่อนเอามาผัดก็ผัดไฟแรงๆโยนไว้ฟุ่มผัดแป๊บเดียวไม่ต้องผัดนานและที่สำคัญที่นี่นี่นะเขาแบบปรุงรสแบบด้วยกระเทียมด้วยคือจัดจ้านอ่ะแล้วก็น้ำไม่เยิ้มไม่แฉะแบบนี้ก็ทำให้เรากินข้าวได้ อร่อยมากขึ้นนะยิ่งกินคู่ไปกับพนมรุ้งข้าวรุ้งทองใหม่ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นดอกขจรผัดกุ้งพริกกระเทียมแบบนี้นะปลาทอดกรอบๆกินไปกับน้ำยำผลไม้อย่างปลากระพงเอกเขนกหรือว่าจะเป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับแกงส้มไข่ชะอมปลาสลิดเข้ากันดีหมดกับข้าวพนมรุ้งอันนี้ที่สุดเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าอาหารอร่อยขนาดไหนเนี่ยข้าวไม่ดีแบบนี้เนี่ยกินยังไงก็ไม่ enjoy ครับ แล้วก็จบครบถ้วนไปแล้วครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับกับทริปเดทสายบุญของผมทั้งสามร้านในย่านปากเกร็ดนนทบุรีครับนี่เริ่มไปด้วยร้านแรกเลยตอนเช้าเปิดมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าเนื้อตุ๋นนี่ครบเครื่องครบครันมาเหอะจะเป็นตัวเนื้อตุ๋นเนื้อสดมีเอ็นมีขอบกระด้งมีตับไตไส้พุงม้ามมีทุกอย่างแล้วสดสะอาดตุ๋นเข้าเนื้อกรอบอร่อยทุกๆชิ้นส่วนเลยทีเดียวฮะโอ้โหและที่สำคัญเนื้อเขาชิ้นใหญ่ขนาดนี้โอ้โหใส่ลงไปตุ๋นในกระทะยักษ์ก่อนที่จะมาหั่นหั่นหั่นแล้วเสิร์ฟให้เรากินโอ้โหเคี้ยวเต็มปากเต็มคำเนื้อนุ่มหอมเครื่องยาจีนสุดๆเลยแหละครับตามไปด้วยร้านที่สองครับเฮียอุ่นนมโอ้โหจะบอกเลยว่าร้านนี้ทีเด็ดมากๆเพราะก็ใช้นมโคสดแท้ส่งตรงมาเลยนะจากราชบุรีไม่ใช้นมผงเลยทีเดียวและที่สำคัญขนมหวานขนมเบเกอรี่ทำเองทั้งหมดขนมปังที่ผมทานไปวันนี้นะอื้อหือกรอบนอกนุ่มหนึบกำลังดีใส่เข้าไปกับไส้คัสตาร์ดชาไทยกินคู่ไปกับชาพม่าโอ้คุณผู้ชมเอ้ยสุดยอดเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับแล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายมื้อเย็นแบบนี้นะฮะที่นี่เลยครับร้านบ้านเอกเขนกนั่นเองอื้อหืออาหารไทยรสชาติจัดจ้านเลยไม่ว่าจะเป็นแกงส้มเอยปลาดุกฟูผัดพริกขิงดอกขจรผัดกุ้งแล้วก็ยังมีปลากระพงเอกเขนกด้วยรสชาตินี่เข้มข้นจัดจ้านทุกจานกินคู่ไปกับข้าวหอมๆนุ่มหนึบอร่อยอร่อยแบบข้าวพนมรุ้งข้าวรุ้งทองใหม่ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์หอมนุ่มหนึบมีกลิ่นหอมของใบเตยอ่อนๆโอ้ย เรียกได้ว่ากับข้าวมาเท่าไหร่ข้าวหมดหม้อเอาหมดหม้อเอามากินกันให้ได้นะครับแล้วก็ฝากรายการร้านไม่ลับไปกับเชฟไปด้วยนะครับติดตามเอาไว้ว่า อี พี หน้าเชฟกอล์ฟสัญญาจะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านที่ไม่ลับที่ไหนย่านไหนอีกนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจข้าวพนมรุ้งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารดีๆแบบนี้นะฮะส่วน อี พี นี้ผมเชฟกอล์ฟสัญญาธาดาธนวงศ์ครบถ้วนอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้บ๊ายบายแล้วก็สวัสดีครับ